Happy Birthday เหม่งน้อย นิว โพสต์หวานอวยพรวันเกิดนาว พร้อมขอบคุณที่โตมาอย่างดี เป็นโมเมนต์หวานๆที่เสิร์ฟให้แฟนๆ ได้ชมมาหลายปีแล้วสำหรับการฉลองวันเกิดของคู่รักคู่หวานน้ำตาลเรียกพี่ อย่างนิววงศกร ปรมัตถากร และนาวทิสานาฏสอนศึก ที่ล่าสุด 5 พฤษภาคม ทั้งคู่ก็เพิ่งจะเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักช็อตเป่าเค้กก้อนเล็กฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 29 ปีของสาวนาวไปหมาดๆซึ่งทางด้านนิววงศกรก็ได้โพสต์ภาพน่ารักปริ่มใจซีนถือเค้กก้อนเล็กนั่งมองตาหวานซึ้งกับสาวนาวลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นอวยพรแฟนสาวไว้อย่างหวานปนซึ้งว่า วันที่ 5 เดือน 5 วนมาอีกรอบแล้วสุขสันต์วันเกิดนะเหม่งน้อย ปีนี้เป็นปีที่สังเกตได้ว่าหนูโตขึ้นเยอะในทุกๆด้านโดยเฉพาะความคิด ในขณะที่ความคิดพี่กลับเด็กลง หลังๆมานี้เริ่มดุพี่แล้ว ปีนี้ก็ขออวยพรให้หนูได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขกับมัน ได้ลองทำอะไรหลายๆ อย่างที่อยากทำ และก็ขอให้สำเร็จราบรื่นทุกอย่างเลย ขอให้หนูเป็นที่รักของทุกคน ได้ให้และได้รับความรักดีๆ แน่นอนว่าพี่จะคอยดูความสำเร็จของหนูเหมือนเดิม และที่สำคัญจากการตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดของเรา เราต้องรักษาสุขภาพดีๆ กินอาหารดีๆ พักผ่อนดีๆ ขอให้มีร่างกายจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง และสุดท้ายขอบคุณที่หนูโตมาอย่างดีนะ